สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Suphannika Charoentam ครูโรงเรียนนิคมสร้างตนเองจังหวัดระยอง ห้า วันนี้เราจะมานำเสนอองค์ความรู้ที่ได้เข้าอบรมกับ CiRA CORE โดยโปรแกรมวันนี้ที่เราจะนำเสนอเป็นโปรแกรมจำแนกตรวจเช็ค ผู้ที่สวมใส่หน้ากากอนามัยกับผู้ที่ไม่ได้สวมใส่หน้ากากอนามัย เชิญรับชมได้เลยค่ะ ค่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ จากที่เมื่อกี้เราได้เกริ่นไปแล้วว่า วันนี้เราจะเขียนโปรแกรมแจ้งเตือนคนที่ไม่ได้สวมหน้ากากอนามัย เรามาดูที่ flowchart เลยค่ะ มาที่จุดสตาร์ทนะคะ จากนั้นรับภาพจากกล้อง เมื่อได้ข้อมูลภาพมาแล้วให้เรามาตรวจสอบค่ะว่า บุคคลนั้นได้สวมหน้ากากอนามัยหรือไม่ ถ้าได้สวมหน้ากากอนามัย ก็ผ่านไปไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่ถ้าเกิดไม่ได้สวมหน้ากากอนามัย ให้แสดงผลด้วยเสียงเตือน กรุณาสวมแมสด้วยค่ะ โอเค เรามาดูนะคะว่าเจ้า CiRA CORE หน้าตาเป็นยังไง ไปดูกันเลยค่ะ ค่ะ มาดูนะคะ อันนี้คือหน้าตาของ CiRA CORE หน้าตาของ CiRA CORE นะคะ จะเป็นโปรแกรมที่เขียนเป็นบล็อกนะคะ เป็นบล็อกแบบนี้ อ่ะเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ อ่ะมาดูเลย เมื่อกี้เราเริ่มต้นเนาะ CiRA CORE เขาก็ต้องมีจุดเริ่มต้นเหมือนกัน จุดเริ่มต้นก็คือจะใช้เป็นปุ่ม Button Run นะคะ เป็นตัวเปิดโปรแกรม จากนั้นเราบอกว่าโปรแกรมของเราจะรับภาพจากกล้องเนาะ อ่ะ เดี๋ยวขออนุญาตย่ออันนี้นิดนึง อ่ะ โปรแกรมของเราจะรับภาพจากกล้อง เราก็จะเลือกเป็นเว็บแคม เมื่อรับภาพเสร็จแล้วลำดับต่อไปเราก็จะไปประมวลผล เราจะใช้ด้วยกันทั้งหมด สี่ บล็อกนะคะ บล็อกแรกก็คือ Deep Detect Deep Detect นี้จะเป็นบล็อกที่เราจะโหลดโปรแกรมที่เราได้สอน เอ ไอ ไว้แล้วเข้ามานะคะ ต่อไป Payload Selection ค่ะ ในกล่อง Payload Selection ก็คือให้เราเลือกว่าเราจะเอาข้อมูลตัวไหนไปใช้ โดยวันนี้เราจะใช้แค่ name อย่างเดียวนะคะ ต่อไป Logical ก็คือตัวกำหนด Logic นะคะ เราก็กำหนดเลยว่าเราต้องการข้อมูลแบบไหน จาก flowchart เขาบอกว่าถ้าไม่ใส่ให้แสดงสัญญาณเตือนเนาะ เราก็เลยปรับ Logical เป็น bad นะคะ ถ้าอ่าน bad ก็จะมีสัญญาณเตือน สุดท้าย if else นะคะ ก็คือจะเป็นตัวเงื่อนไขเนาะ ถ้าเกิดไม่สวมแมส ให้ส่งสัญญาณเตือนเป็นเสียง เสียงเราก็จะใช้กล่อง Sound Player นะคะ ค่ะ อันนี้ก็คือหน้าตาของโปรแกรมที่เราได้ ต่อไปเดี๋ยวเราไปดูกันว่า เมื่อเรานำโปรแกรมไปใช้งานจริง มันจะสามารถตรวจจับได้จริงหรือไม่นะคะ ไปดูกันเลยค่ะ
ไดเลื่อนเนี่ยใช่ไหม
กรุณาสวมหน้ากากอนามัยค่ะ กรุณาสวมหน้ากากอนามัยค่ะ กรุณาสวมหน้ากากอนามัยค่ะ
สี่โมงมา
ดีดีดีควรแหละบอกเขาไปเบิ่ง
อ้าวเราต้องบอกว่าให้ดูกล้องเนาะ
กรุณาสวมหน้ากากอนามัยค่ะ กรุณาสวม